ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2567 วันนี้ ที่สวนป่า สิรินันดาห้วยยอดตรัง ตอนเช้าฝนตกลงมาอีกเหมือนเดิม มาหยุดเอาตรงช่วงเที่ยง ผมก็ได้มีโอกาส เข้ามาสาง ตอไผ่ที่ปลูกไว้ คู่สวนมายาวนานน่าจะประมาณ 10 ถึง 12 ปี ไผ่ตัวนี้ ก็คือไผ่ผาก ไผ่พื้นเมืองของภาคใต้ ผม เอามาจากบ้าน สมัยผมอยู่เล็กๆแล้วก็เอา ง่าวเล็กๆมาฝังไว้แล้วก็ปล่อยให้เทวดาเลี้ยง ก็ไม่ได้แต่งกออะไรอีกเลยนอกจากมีความจำเป็นก็ มาตัด เอาลำที่พอเหมาะที่จะใช้งานเอาไปใช้ ก็ไม่ได้ ถ้าเกิดเห็นอันไหนเกะกะตาก็ลูกกะตาก็ตัดออกซะบ้างแต่ก็ไม่ได้ สางกอเป็นชิ้นเป็นอัน มันก็เลยสภาพมันก็เป็นเช่นนี้เอง ไผ่ผากตัวนี้ วันสองวันที่ผ่านมาผมก็เดินเข้ามา ตรงนี้มันน่าจะปลายสวน ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เป็น ต้นไม้ที่ค่อนข้างโตแล้ว ก็เลยจัดการว่าจะลองมาสางดู ได้นิดหน่อย ไผ่ผากมันมีค่อนข้างหลายชนิดซึ่งผมไม่ได้เป็นกูรูด้านนี้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นไผ่ที่ เป็นลำโตแล้วก็เนื้อก็ หนาพอสมควรแต่มันไปเปรียบเทียบกับซางหม่น หรือว่าซางไพรคงเป็นไปไม่ได้ สมัยเด็กๆนี่อยู่หลังบ้านคุณพ่อก็ จะใช้ไผ่พวกนี้ มาสับฟากมาทำเป็น ผนังเอา มาสับฟากแล้วขัดแตะ เอามาทำเป็นยุ้งข้าวบ้างบ้านบ้างอะไรทำนองเนี้ย เป็นลายต่างๆลายสองลายลูกแก้วลายอะไรต่างๆซึ่งผมพอจะจำภาพได้ สมัยก่อนเนี่ยไปต้นนี้ก็ขุดมาแล้วก็มาปลูกไว้ วันนี้ผมลอง มาสางดูได้ร่วมประมาณ10 กว่าลำ ผมลองวัดดูที่โคน ลำที่โตที่สุดได้2 นิ้ว เกือบ3 นิ้ว 2 นิ้วประมาณ2 นิ้ว 2 หุน ที่โคนมัน พอวัดไประยะที่ ความหนาตรงนี้ก็ประมาณ1 เซน ประมาณ 11 ถึง 12 มิล 1.2 1 เซน 2 มิล ตรงปลายเนี่ยก็ ด้านปลายยาวไป 6 เมตรเนี่ย จะมีความหนาที่ประมาณ 4 ถึง 5 มิล เพราะฉะนั้นความตรงความอะไรต่างๆมันก็ พอสมควร ผมคิดว่าถ้าผมแต่งกอดีๆนี่มันคงจะสวยงามกว่านี้ มันก็พยายามแขนงไอ้ต้นไอ้หนอที่ออกมาข้างนอกเนี่ยจะเห็นว่า มันค่อนข้างที่จะโตลำก็ค่อนข้างจะโต ข้างในเนื่องจากผมไม่ได้สางกอมัน กิ่งเล็กๆมันถ้าเกิดมันอายุมากก็แก่ก็ตายไปยังมีอีกหลายลำ ที่ผมไม่ได้เอาออก วันนี้ผมไม่มีเวลาพอก็เลยจะทำคลิปลงด้วยแล้วก็ จะ ไปมีภารกิจอื่นๆ ก็เลยสางไม่หมดเดี๋ยวค่อยมาทำต่อ เดี๋ยวแรงนี้ก็คงจะมาจัดการ เป็นไผ่ที่สวยงามอีกตัวหนึ่งแต่ผมรู้สมัยเด็กๆเนี่ยผมอยู่กับคุณพ่อเนี่ย พ่อจะใช้ไผ่ลำไอ้กอแบบเนี้ยชนิดเนี้ย มาทำงานอเนกประสงค์ในงานทั่วๆไปในบ้าน มาทำเล้าหมูเล้า ไก่ คอกสัตว์คอกวัวอะไรทำนองเนี้ย ลำก็ยาวมาก ผมว่าสักประมาณ อย่างน้อยก็สัก13 10 15 เมตรน่าจะถึง เป็นไผ่ที่สวยผมก็ขยายไปเคยขุดออกไปปลูกไว้ ไอ้ตรงบริเวณอื่นของสวนก็อีกประมาณ อีก สัก 3-4 กอ ก็คงจะต้องไปเดินดูเพราะปลูกแล้วทิ้งได้เลยเพราะเราปลูกหน้าฝน นี่คือไผ่ผาก แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นผากชนิดไหนแน่แต่คงจะไม่ใช่บาลุยครับถ้าบาลุยลักษณะ มัน อัตลักษณ์ตามที่ เพื่อนๆบอกกันมาผมก็ยังไม่แจ่มชัด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าใคร มีความรู้ความชำนาญในเรื่องพวกนี้ก็ช่วยบอก กล่าวกันอีกที ตรงโคนของเขาเนี่ย ประมาณตอนกอเล็กๆเนี่ยประมาณสัก3 เมตรมันจะมีลาย เพื่อนๆจะเห็นมีลายขึ้นไปแบบนี้ แต่พอแก่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีไลเคนมาจับ แล้วลำก็สวยมากผมจำได้ว่าสมัยก่อนตอนอยู่บ้าน ตอนผมเด็กๆเนี่ยลำจะโตกว่านี้ แล้วก็ ใช้งานกัน อเนกประสงค์มาก เพราะเอาไปสับฟากก็ไม่ยากเพราะว่าไม้ไม่ได้หนามาก ประมาณ5 มิล ข้างล่างก็ประมาณ1 เซน ที่โคนมัน สำคัญมันยาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงมาก ต้นนี้ก็ปลูกมาก็อย่างที่บอก ร่วม10กว่าปี 12 ถึง 13 ปี อยู่ริมแดนผมก็ต้องมาตัดเพราะว่าอีกซีกหนึ่งเป็นของพรรคพวกกันเป็นสวนปาล์ม เขาเกรงใจเหมือนกันก็ มันทะลักออกไปแล้วเดี๋ยวมีเวลาผมก็ต้องมา สางกอยด้านโน้นออกหน่อยหนึ่ง เนี่ยหลายลำที่อยู่ข้างในที่มัน ดูสภาพแก่แล้วก็ กำลังจะ ถึงอายุไขมันจะตายจากปลายมัน ก็เราก็ต้องตัดออกแล้วเปิดพื้นที่ ไอ้หน่อมันขึ้นมาแล้วก็ ลำมันก็จะได้โตขึ้น ไผ่นี้ก็ ลำก็เป็นลำห่างด้วย ไม่เหมือนกับผากอีกตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะลำค่อนข้างจะถี่ อันนี้เนื่องจากสภาพที่ผมไม่ได้จัดแต่งอะไรเลย ไม่ได้ดูแลเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะ ระเกะระกะหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดผมมีเวลาแล้วก็เข้ามาดู จัด สางให้มันดูดีปีหน้า ออกหน่อใหม่มันคงน่าจะดีขึ้นกว่านี้ นี่คือไผ่ผาก ไผ่เป็นที่เป็นรู้จักของภาคใต้ ซึ่งมันก็ใช้งานอเนกประสงค์อยู่แล้ว ปกติเมื่อก่อนเราจะไม่มีสร้างไผ่สร้างมน เราก็ใช้ไอ้พวกเนี้ยทำบันไดสักประมาณ 5-6 เมตรเนี่ยเราก็มาใช้ทำบันไดอยู่ แต่ความหนามันต้องยอมรับว่าเรามันหนากว่าไอ้มันบางกว่า พวกไอ้สางมน วิธีปลูกก็ไม่ยากผมใช้ง่าวแล้วก็ ขุดมาแล้วก็ฝังตอนต้นฝน หลังจากนั้นก็มันก็จะแตกแขนงขึ้นมา พอรุ่งปีมันก็โอเคละ นี่คือความสวยงามของ ไผ่ผากไผ่พื้นเมือง ของภาคใต้ อันนี้แขนงไอ้ตรงกิ่งมันนะค่อนข้างยาว ถ้าผมไปเปรียบเทียบผมไม่แน่ใจว่า อัตลักษณ์ของมันน่าจะเป็นผากชนิดไหน แต่ถ้าเป็นพวก บาลุยมันน่าจะ แขนงมันน่าจะเป็นกระจุกแล้วก็สั้นกว่านี้ ตามันก็ไม่ค่อยเห็น นี่คือลำของหน่อปีนี้ค่อนข้างเล็ก นี่ลำที่ตายแล้ว ผมไม่ได้เอาออกมา เดี๋ยวต้องเอาออก นั่นมันกินตัวเองเพราะว่า เราไม่ได้มาสาง ก็ปล่อยทิ้งอย่างที่บอก พอต้องการใช้งานก็ ปลูกไผ่สมัยก่อนก็นี่ผมปลูกแบบโบราณ <laughs> คือสมัยก่อนนี่ก็พอปลูกแล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็ไม่ได้มาจัดแต่งแบบสมัยนี้ก็ จัดเป็นสวนเป็นอะไรเข้ามาดูแลเพื่อให้มันออกได้สวยงามเพราะไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์เพราะปลูกไว้ใช้งานจริงๆผมมาอยู่ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆก็ ลองดู ไผ่ผากที่ลำยาวตรงสวย เนี่ยคือลำที่ผมดูแล้วลำนี้ ตรงมากนี่6 เมตร ที่เห็นข้างหน้าผมนะ ส่วนไอ้ลำพวกนี้ก็คือผม ที่กองอยู่บนพื้นนี่ผมยังตกแต่งไม่ดีเดี๋ยววัน ต่อไปผมก็คงเข้ามาเอาไปทำรั้วไปทำอะไรต่างๆเอากองไว้แบบนี้ก่อน พื้นที่สวนตรงนี้ก็ส่วนมากก็เป็นต้นไม้แล้วก็ ผม ไม่ค่อยได้เข้ามาดูมาก หน้าฝนนี่ผมเข้ามาสักครั้งสองครั้ง ก็ส่วนมากเป็นพวก ตรงลืมแล้งหรืออะไรต่างๆมีไม้สักไม้พวก กฐินเทพา ไอ้ผมพยายามที่จะให้ดูบริเวณ ค่อนข้างจะเป็นสวน ไอ้กฐินเทพาที่เห็นนั่นน่าจะเอาลงได้แล้วมันถึงอายุประมาณ10เกือบ15 ปีผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะ แรงนี้จะเอาลงดีหรือเปล่าจะเอาไปทำอะไร เพราะว่าไม่นั้นมันจะกินตัวเองไส้แตก เดี๋ยวก็ไม่ได้เนื้อไม้ ก็วันนี้มาสางกอ ผมก็ใช้เลื่อย พูซอที่เห็นเนี่ย แล้วก็ ดึงซึ่งลำมันค่อนข้างห่างแล้วก็ เพื่อนๆจะเห็นมันจะร่องรอยที่ผมตัดก็ไม่ได้ยากมากนักหนา ก็ได้ออกกำลังได้ออกแรง ก็สามารถล้วงเข้าไป เป็นไผ่ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง แล้วมันไม่หนัก เพราะฉะนั้นก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไผ่ผาก พื้นเมืองของภาคใต้ชนิดหนึ่งลำโต2 นิ้วเกือบ2 นิ้วครึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมแต่งดีๆมันจะขึ้นถึง3 นิ้วเชียว นี่คือความสวยงามของไผ่ผากพื้นเมืองของภาคใต้ลำโต เนื้อไม้ ไม่หนามาก เหมาะสำหรับใช้งานพวกสับฟาก ครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และช่วยติดตาม ช่องสวนป่าสิรินันดา ห้วยยอดตรังด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ